สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับ Madamdoi อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปที่ เราจะมาทำการเปลี่ยนกระถางให้ไม้ด่างในสวนของเรานะคะนี่ นี่นะคะ อันนี้นางเริ่มโตแล้วค่ะ แล้วก็รากทะลุกระถางแล้วนะคะนี่ อันนี้เหมือนกันเนาะ อันนี้บอนนาญี่ปุ่นนะคะ รากกระทะลุกระถางแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนกระถางให้นางแล้วนะคะนี่ โอ้อันนี้ก็หูช้างด่างเหลืองค่ะทุกคน สวยงามนะคะ อันนี้ได้มาในนามแนนซี่นะคะทุกคน แล้วก็นางก็ มีหน่อแล้วด้วยนะคะ เห็นไหม นี่หนึ่งหน่อ นะคะ นี่ หนึ่งหน่อ แล้วก็สองหน่อโพแถมรากทะลุกระถางเหมือนกันนะคะ นี่ยังไม่มีเวลาทำให้นางนะ วันนี้วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ นี่ดินปลูก จะบอกว่าดินเจ้านี้ดีมากเลยทุกคนเนี่ย มันเป็นดินเหมือน ดินจากกองปุ๋ยหมักจริงๆอะค่ะนี่สังเกต ดินจากกองปุ๋ยหมักจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เศษวัชพืชอะไรมัน มัน มันร่วนซุยหมดเลยนะคะ นี่ ดีมากๆเลย นี่ รัตนานะคะ ดินจากเอ่อเชียงใหม่เนาะ ดีไม่ดีไม่รู้อะแต่ Madamdoi ซื้อมาเป็นกองเลยค่ะทุกคนนุ่น สั่งมาล็อตหนึ่งสองร้อยถุงนะคะ เอามาจำหน่ายด้วยเนาะในสวนนะคะ แล้วก็จะมี กาบมะพร้าวเล็กนะคะ นี่ไม่ใช่ขุยนะคะ กาบมะพร้าวเล็ก แกลบ แกลบตรงนี้ต้องเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะทุกคน เห็นว่ามันจะเป็นแกลบเก่าแล้วนะคะ ถ้าหากว่ามันยังเป็นสีขาวๆที่เขาสีข้าวมาใหม่ๆอ่ะทุกคน ไม่แนะนำให้มาผสมดินปลูกนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความร้อนเนาะ อันนี้คือทิ้งไว้เป็นปีแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกินปีสองปีไปเนี่ย เขาก็จะ ร่วนซุยกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนสีไปเนาะ นี่ วันนี้เราก็จะใช้สูตรนี้แหละค่ะ สูตรบ้านๆนี่แหละค่ะ เอามา เปลี่ยนเจ้า หูช้างด่างเหลือง บอนนาญี่ปุ่น แล้วก็แนนซี่กันนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มด้วยเราผสม ส่วนผสมสามอย่างเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแกลบนะคะ เป็นแกลบเก่าเก่าจะดีมากเลยค่ะ แล้วก็มี กาบมะพร้าวเล็กเนาะ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ดินนี้ Madamdoi จะใช้แค่หนึ่งส่วน หรือหนึ่งส่วนครึ่งก็ได้นะคะ ถ้าหากว่า รู้สึกว่าผสมไปแล้ว ดินมันไม่ไม่พอนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่เราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เมื่อเราผสมดินให้เข้ากันแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือออสโมโคสค่ะ นี่ Madamdoi จะใส่ในนี้สองกำมือนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวออสโมโคสเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยละลายช้าเนาะ ซึ่งจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยได้รับสารอาหารอยู่ตลอดเวลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระถาง ตัวนี้ Madamdoi จะใช้ตัวใหญ่เลยนะคะ นี่ จะเห็นว่าเป็นกระบะที่มันมีรูข้างล่างรูเดียวนะคะ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวเล็กลงไปประมาณสองนิ้วค่ะ เพื่อการระบายน้ำที่ดีเนาะ เพราะว่าไอ้ตัวหูช้างด่างเหลืองเนี่ย เขาชอบความชื้นแต่ไม่ค่อยชอบแฉะมากเท่าไหร่นะคะ จะเป็นในกลุ่มของอะโลคาเซียเนาะ จากนั้นเราก็เอาดินใส่ไปพอประมาณนะคะ นี่ จากนั้นนะคะ Madamdoi ก็จะยกเจ้าหูช้างด่างเหลืองเนี่ย วิธีการยกออกจากกระถางเราจะใช้มือนะคะ จะสังเกตว่ามือ Madamdoi จะใช้มืออุ้มไว้นะคะ แล้วก็คว่ำกระถางลงนะคะ แล้วค่อยตบตูดกระถางเนาะ เพื่อเคาะเคาะดินนี่ค่ะ จะเห็นระบบรากเขากำลังเดินดีมากเลยนะคะ นี่ รากเขากำลังแข็งแรงนะคะ อันนี้พอดีเลยค่ะ รากแบบนี้คือสมบูรณ์พอดีที่เราจะย้ายกระถางนะคะ จากนั้น Madamdoi จะค่อยๆทุยดินเนาะ เอาทุยดินรอบๆต้นหูช้างด่างเหลืองออกนะคะ เพื่อจะทำให้เขาแตกตาหน่อได้ไวนะ ทุกคนจะบอกว่าคุยไปคุยมา Madamdoi เจอไข่หูช้างด่างเหลืองด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ ตัวนี้นะคะ ไข่มัน นี่ดูใกล้ๆเลยนะคะ เจอ เจอไข่ช้างหนึ่งใบแล้วทุกคนนี่นะคะกำลังกำลังงอกเดี๋ยว Madamdoi ก็ต้องขอคุยอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่า Madamdoi จะไม่เอาเขาออก อุ้ยนี่สองแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ Madamdoi จะยังไม่แยกนะคะ ให้เขางอกในนี้เลยนะคะ นี่โอ้ยดีใจมากเลยแค่ไม่กี่เดือนเองนะ ตั้งแต่ เอ๊ะเดี๋ยวต้องไปดู โอ้ยตายแล้วทุกคน มาแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แบตหมด นี่นะคะ เราเปลี่ยนกระถางน้องหูช้างด่างเหลืองเสร็จแล้วเป็นหนึ่งต้นค่ะทุกคน ฟอร์มเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะนี่ สวยเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอีกสองกระถางนะคะทุกคน มาต่อกันค่ะ อันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนให้แนนซี่นะคะ แนนซี่ของเราก่อนที่เราจะเปลี่ยนกระถางเขาอะเราต้องเอาขุยมะพร้าวรองก่อนนะทุกคน เหมือนเดิมค่ะ ขุยมะพร้าวรองเหมือนเดิมประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วเนาะนี่ แล้วก็เอา ดินที่เราปรุงลงไปนะคะ คว่ำกระถาง ดูดูรากแน่นๆเลยค่ะ ตาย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  รากแน่นแบบนี้ อืม มันกอดกันเลยค่ะ ราก รากน้องกอดกันแล้ว ไปทางไหนแล้วนี่ โอ้โห ต้องดึงกันละ นี่ ก็ต้องมีเสียหายกันบ้างนะคะ ก็ใช้นิ้วแหย่ไป โอ้ย รากมันกอดกันแล้วทุกคน นี่นะคะ โอ้ ดูสิ <laughs> รากแน่นมาก ไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะทุกคนเนี่ยอ่ะ แล้วเราก็ใส่ดินนะคะ ดินที่เหลือลงไป ขยายดินเก่าออก หน่อโผล่แล้ว โอ้ มีหน่ออีกเยอะเลยค่ะทุกคน เกลี่ยดิน เกลี่ยดินออกนะคะ เพื่อจะให้เขาแทงหน่อนะทุกคน นี่ ดูสิคะ จะให้ดูนะ ว่าเขาแทงหน่อรอบเลยค่ะ แทงหน่อรอบเลย ดู นี่ หน่อใหม่เริ่มเกิดนะคะ นี่ นี่ นี่ก็หน่อ นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เอาดิน ใส่เลยค่ะ ดินใส่เลย กดให้พอไม่ต้องแน่นมากนะคะ นี่ แค่นี้เองเรียบร้อยอีกหนึ่งกระถางนะคะ ต่อไป บอนเราก็ขยับเป็นไซส์นี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไซส์เล็กเนาะ อันนี้ห้านิ้ว อันนี้น่าจะหกนิ้วเจ็ดนิ้วเนี่ยค่ะ ก็เหมือนเดิม ลองหนึ่งนิ้วเหมือนเดิม เล็กน้อย อันนี้แนนซี่ แนนซี่เสร็จเป็นหนึ่งกระถาง ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยเขาไว้ โอ้โห บอนนาญี่ปุ่น ว้าว ดู บอนนาญี่ปุ่นนี่ Madamdoi จะเลี้ยงแบบให้เขามีน้ำนะ แช่ในน้ำนะคะ นี่ตอนซื้อมานี่เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นข้อเป็นไหล แล้วก็ ให้ลำต้นเขาโผล่นิดนึงเพื่อจะให้หน่อเขาแทงมาได้ง่ายนะคะ หน่อเป็นยังไงนี่เห็นหน่อไหม นี่ค่ะ หน่อ มีสองหน่อ นี่อีกหน่อหนึ่ง เพื่อให้หน่อเขาแทงออกมาได้ง่ายๆ แค่นี้ แล้วก็เอาดิน เท นี่เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสามกระถางเลย จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะ แต่ Madamdoi เอามาให้ดูนะคะ นี่ แล้วเราก็เอาน้ำใส่ในนี้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วง่ายๆนะคะ ลองเอาไปทำดูนะ สูตรดินก็สูตรง่ายๆนะคะ ที่เรามีของอยู่ในบ้านนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ